เมื่อโลกของอาร์เคดที่กำลังจะตกยุคไป และโลกของอินเทอร์เน็ตก็ได้เริ่มขึ้น บังฟลุ๊คลุ๊คหนังขอเสนอ ราฟตะลุยโลกอินเทอร์เน็ตไวร้ายหัวใจฮีโร่สอง คำเตือนเนื้อหาในเรื่องนี้มีการ spoil แหลก ใครที่ยังไม่เคยดูและไม่อยากโดน spoil ก็กดข้ามไป ส่วนท่านใดที่ขี้เกียจดูหนัง และอยากรับชม spoil ก็เข้ามาดูกันได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมใน spoil เรื่องต่อๆไปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เริ่มเรื่องหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคที่แล้ว วาเลโลปี้และราฟก็ได้ใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข โดยที่ทั้งสองก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เดินเล่นด้วยกัน ราฟพอใจกับชีวิตที่เป็นแบบนี้มาก แต่ในขณะเดียวกันวาเลโลปี้นั้นก็รู้สึกน่าเบื่อมากกับชีวิตประจำวันที่เป็นอยู่ ซึ่งเธอนั้นก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆ สร้างความแปลกใหม่ และท้าทายสำหรับตัวเธอกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ และในขณะที่ทั้งสองนั้นได้คุยกัน ณ สถานที่จุดรวมของเกมอาร์เคดก็ได้มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นมา ปลั๊กใหม่ก็เข้ามาในจุดรวมของเกมอาร์เคดและมันก็มีชื่อว่า Wi-Fi ซึ่งทุกคนที่อยู่ในนั้นก็งงไปอย่างมากว่า Wi-Fi นี่คืออะไร แล้วก็ได้ถูกกั้นเป็นเขตหวงห้ามเพราะความไม่เข้าใจของสิ่งนี้ แล้วก็อย่างที่ผ่านๆมาในทุกๆวัน เด็กๆก็เข้ามาเล่นเกม Sugar Rush และพวกเธอนั้นก็ได้เลือกตัวละครวาเลโลปี้และการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้น วาเลโลปี้ก็ได้ขับรถแข่งไปเรื่อยๆด้วยความน่าเบื่อ น่าเบื่อถึงขนาดที่ว่าเธอนั้นหลับในขณะขับรถอยู่ ซึ่งเธอนั้นก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงซะเธอก็ชนะแน่นอน แต่ราฟที่อยากสร้างความตื่นเต้นและเร้าใจให้กับวาเลโลปี้ก็ได้สร้างเส้นทางใหม่ในระหว่างที่เธอแข่ง ซึ่งเธอที่เห็นเส้นทางนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมาก และเธอก็ได้เข้าไปในนั้น แต่ทางเด็กที่เล่นเกมนี้อยู่นั้นก็ไม่อยากเข้าทางลัด และการแย่งกันขับรถระหว่างเด็กที่เล่นในตู้อาร์เคดกับวาเลโลปี้นั้นก็เกิดขึ้น ต่างฝ่ายต่างแย่งกันขับรถจนพวงมาลัยในตู้อาร์เคดนั้นหลุดออกมา จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้รถของวาเลโลปี้นั้นเสียหลัก และเด็กๆที่เล่นตู้อาร์เคดอยู่นั้นก็ได้บอกกับคนคุมร้าน คนคุมร้านที่พยายามจะซ่อมพวงมาลัยนั้นก็ได้ทำหักเป็นสองท่อน ซึ่งถ้าจะสั่งอะไหล่ของเกมนี้บริษัทมันก็ได้ปิดไปแล้วเหล่าเด็กๆก็ได้หาอะไหล่ที่อินเทอร์เน็ต แล้วก็มีอะไหล่ชิ้นหนึ่งอยู่ที่ eBay แต่ด้วยราคาที่แพงถึง สองร้อย เหรียญมันก็มากเกินไป ที่ตัวของคนคุมร้านนั้นจะซ่อมไหว และคนคุมร้านก็ได้บอกว่ารถรับซื้อของเก่านั้นจะแวะมาที่นี่ สงสัยคงต้องได้ขายตู้เกมตู้นี้แล้ว และผู้คุมก็ได้เดินไปเพื่อที่จะถอดปลั๊กเกม Sugar Rush และด้วยความตื่นตระหนกของคนในเกมก็ได้พากันอพยพออกมา ทุกคนที่อยู่ในเกม Sugar Rush ก็ต่างพากันงงเป็นอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันในเกมของพวกเขาราฟและเฟนิกก็ได้ปรึกษากันในเกม Root Beer ซึ่งเฟนิกก็ยกเบียร์จนหมดแก้ว และก็อุทานว่า you buy ซึ่งตัวของเฟนิกก็รู้สึกว่าแก้วนี้มันสุดๆไปเลย แต่ราฟนั้นกลับสะกิดในคำพูดนี้และนึกถึง eBay ที่พวกเด็กๆนั้นได้พูดถึงกัน และราฟก็ได้รู้ทันทีเลยว่าชิ้นส่วนพวกนี้จะต้องหาจากที่ eBay เท่านั้น และราฟก็ได้ชวนวาเลโนปี้เข้าไปในโลกของ Wi-Fi และทั้งสองก็ได้เข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตผ่านสายส่งอินเทอร์เน็ต ซึ่งพอทั้งสองมาถึงเขาก็ได้ตะลึงกับสิ่งที่เขาเห็นว่าโลกของอินเทอร์เน็ตนั้นกว้างใหญ่เป็นอย่างมาก และพอทั้งสองมาถึงทั้งสองก็ได้ไปถามกับ ยู อาร์ แอล ซึ่งโนมอนั้นเป็นตัวค้นหาทุกอย่างในอินเทอร์เน็ต และโนมอก็ได้พาทั้งสองไปที่ eBay และพอทั้งสองมาถึงทั้งสองก็ได้หาของที่เขาต้องการ หลังจากนั้นวาเดลูปี้ก็ได้เห็นพวงมาลัยของเกม Sugar Rush ที่กำลังจะถูกประมูลอยู่ณตอนนี้ และพอไปถึงก็ได้เจอกับคนที่กำลังประมูลพวงมาลัยนี้อยู่ แต่ด้วยความที่ทั้งสองนั้นกลัวจะไม่ชนะการประมูล และด้วยความที่ไม่รู้ถึงวิธีการประมูล ทั้งสองจึงให้ราคาประมูลที่สูงมากถึง สองหมื่น มื่นเจ็ดพันหนึ่ง ดอลลาร์ ทั้งสองจึงชนะการประมูลไป และพอไปถึงสถานที่ที่จะชำระเงิน พวกเขาก็ไม่มีบัตรเครดิต นั่นจึงทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถชำระเงินได้ พวกเขานั้นต้องจ่ายเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่งั้นจะโดนปรับ แล้วก็โดนตัดสิทธิ์การซื้อ และทั้งสองก็ต้องหาวิธีการเพื่อที่จะหาเงินมาซื้อให้ได้ และพวกเขาก็นึกถึง pop-up ที่หาเงินจากเกม พวกเขาจึงวิ่งไปหา pop-up Spamly ที่ชื่อว่า เจ พี และ เจ พี ก็ได้พาทั้งสองไปที่ออฟฟิศของเขา เจ พี ก็ได้แนะนำก๊อตที่เป็นเลขาของเขา และได้นำข้อเสนอเกมที่ทำเงินให้พวกเขามาอย่างมากมาย แต่นั่นมันก็ไม่พอที่พวกเขานั้นจะซื้อพวงมาลัยได้ทันเวลา จนมีเกมเกมหนึ่งที่ทำเงินได้มากพอที่จะซื้อของที่พวกเขานั้นต้องการ นั่นก็คือเกม Slaughter Race เป็นเกมรถแข่งที่อันตรายเป็นอย่างมาก และข้อเสนอของเกมนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่น ดอลลาร์ ซึ่งเป็นเงินที่เยอะมากๆ แต่โจทย์นั้นก็หินด้วยเช่นกัน เพราะภารกิจที่เขาต้องทำก็คือ การไปขโมยรถของแชงค์มาให้ได้ และนั่นก็เป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับเกมนี้ แต่ทั้งสองก็ได้ตกลงเพื่อที่จะเอาเกมนี้ เพราะว่าเหตุผลที่ว่าวาเลลูปี้นั้นขับรถเก่งมาก และพอมาถึงด่านสุดท้ายของ Slaughter Race ทั้งสองก็ได้ขึ้นไปดูลาดเลาอยู่บนโกดัง แล้วก็ได้เห็นตัวละครสองตัวละครที่กำลังขโมยรถของแชงค์แต่ไม่นานก็โดนแชงค์จัดการไปอย่างง่ายดาย แล้วทั้งสองก็ได้วางแผนเพื่อที่จะให้ลาฟเป็นตัวล่อ และวาเลนูปี้ก็ได้ขับรถของแชงค์ออกมา วาเลนูปี้ได้โชว์ทักษะในการขับรถจนแชงค์รู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก แต่ยังไงไม่ว่าวาเลนูปี้จะขับรถเก่งขนาดไหน สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถนำรถออกไปได้อยู่ดี และลาฟก็ได้อธิบายเหตุผลของการขโมยรถครั้งนี้ จนทำให้แชงค์และพรรคพวกเข้าใจในตัวของพวกเขา และหลังจากนั้นแชงค์ก็ช่วยเหลือโดยการที่ถ่ายรูปตลกๆของลาฟลงไปในแอปของ BuzzzTube แล้วก็ได้บอกให้ทั้งสองไปที่ BuzzzTube และบอกว่าแชงค์เป็นคนแนะนำมา และหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ไปที่ BuzzzTube และก็ได้เจอกับ Yes อัลกอริทึมของแอป ซึ่งเธอก็แนะนำให้ลาฟอัพคลิปตลกๆ และลาฟก็ได้อัพคลิปของตัวเองที่มีตัวเป็นลา ซึ่งนั่นก็ทำให้ยอดคนดูนั้นสูงขึ้นมาก แต่รายได้ก็ไม่เพียงพอกับสิ่งที่เขานั้นต้องการจะซื้อ ทาง BuzzzTube ก็ได้ช่วยเหลือโดยการที่ให้ pop-up ไปลงที่แอปอื่นเพื่อให้ยอดการดูนั้นเพิ่มขึ้น และด้วยการทำวิธีนี้มันก็ทำให้ได้ผล ยอดคนที่เข้ามาดูก็มีเป็นจำนวนมาก ด้วยความที่วาเลโรปี้อยากจะช่วยเหลือลาฟ เธอนั้นก็ได้เอา pop-up ของลาฟเพื่อที่จะไปเผยแพร่ในที่ต่างๆ และเธอก็ได้ไปยังที่ดินแดนของดิสนีย์ แล้วเธอก็ได้เดินไปเจอกับตำรวจ Star Wars แล้วก็ได้ถามกับวาเลโรปี้ว่าเธอนั้นมีใบอนุญาตในการเป็น pop-up ไหม และหลังจากนั้นเธอก็ได้วิ่งหนีจากพวกตำรวจ Star Wars แล้วก็ได้วาร์ปมาในห้องที่เจ้าหญิงอยู่ ซึ่งเหล่าเจ้าหญิงก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในห้องของพวกเธอ และหลังจากนั้นวาเลโรปี้กับเหล่าเจ้าหญิงก็ได้คุยกัน และในระหว่างที่คุยกันก็มีเจ้าหญิงคนหนึ่งร้องเพลงออกมา แล้วก็ได้มีเสียงออกมาในขณะที่เธอนั้นร้อง ซึ่งวาเลโรปี้ที่เห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสัย และเหล่าเจ้าหญิงก็ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ พวกเธอปรารถนาในสิ่งนั้นจริง ๆ ตัดมาทางด้านของลาฟในระหว่างที่คุยกันกับเยสนั้น ก็ได้มี pop-up ของ eBay นั้นมาเตือนเขาว่า เวลาในการสั่งของนั้นเหลือแค่ สามสิบ นาที และหลังจากนั้นในขณะที่ Yes กำลังอัปโหลดคลิประบบมันก็ได้ล่มลง และตัวของลาฟก็เป็นกังวลเป็นอย่างมากเขานั้นก็ได้ออกไปหาคนดูเพื่อที่จะเรียกยอดหัวใจให้มากที่สุด แต่แล้วลาฟก็ได้เผลอไปที่ห้องคอมเมนต์ ซึ่งแต่ละคอมเมนต์ที่เขาเห็นก็เป็นคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับตัวของเขา แต่ในความเศร้านั้นก็มีเรื่องดีๆอยู่บ้าง เพราะว่าตัวของลาฟสามารถทำยอดได้ถึงเป้าที่เขานั้นจะซื้อของได้แล้ว และจากนั้นลาฟก็ได้ยิงตรงไปที่ eBay ราฟได้โทรหาวาเดลูปี้และก็ได้บอกว่าเขานั้นมีตังพอที่จะซื้อพวงมาลัยได้แล้ว และราฟก็ได้บอกกับวาเดลูปี้ว่าพวกเขานั้นจะเจอกันใน ห้า นาทีที่ eBay แต่ด้วยความที่วาเดลูปี้นั้นมีเรื่องค้างคาใจที่อยู่ในใจของตัวเอง เธอนั้นก็ได้นึกถึงเกม Slaughter Race และภาพที่เธอคิดในหัวก็ได้ปรากฏตามที่เจ้าหญิงลิดดี้นั้นได้พูดไว้ ซึ่งตัวของเกมนี้ก็ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับเธอมาก และแถมเกมนี้เป็นเกมที่ไม่มีจุดสิ้นสุด และเมื่อเธอนึกถึงราฟเธอก็กลัวว่าราฟนั้นจะเสียใจ ถ้าเกิดว่าเธอนั้นได้เข้ามาอยู่เกมนี้ โดยที่ปล่อยให้ราฟนั้นอยู่คนเดียว และในขณะที่ราฟอยู่ที่ eBay เพื่อที่จะรอจ่ายค่าของที่ราฟและวาเดลูปี้ต้องการจะซื้อ แต่ด้วยความที่ราฟรอเธอนานเป็นอย่างมาก ราฟก็ได้โทรหาวาเดลูปี้แต่เครื่องมือสื่อสารของเธอนั้นอยู่หน้ารถของแชงค์และโทรศัพท์ของวาเดลูปี้ก็ได้หล่นลงที่เบาะ นั่นจึงทำให้โทรศัพท์ของเธอนั้นรับสายของราฟโดยบังเอิญ แต่โทรศัพท์ของเธอนั้นก็ไม่ได้เปิดเสียง แต่ราฟกลับได้ยินเสียงและภาพของวาเดลูปี้และแชงได้ชัดเจน และราฟก็ได้รู้ว่าวาเดลูปี้นั้นอยากเข้ามาอยู่ในเกมนี้ ราฟที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก ราฟก็ได้คิดวิธีสกปรกสกปรกโดยการที่จะหาไวรัสไปปล่อยในเกมนี้ ให้รถที่เธอขับนั้นรู้สึกช้าลง จนเธอรู้สึกเบื่อเกมนี้ และเพื่อที่จะเปลี่ยนใจกลับมาหาราฟเหมือนเดิม เจ พี ก็ได้บอกว่าพอจะมีคนที่มีไวรัสตัวนี้อยู่ ซึ่งราฟก็ได้ขอให้ เจ พี พาไปหาคนที่มีไวรัสตัวนี้ และ เจ พี ก็ได้พาราฟให้รู้จักกับญาติของเขาที่ชื่อดับเบิลแดร์และก็ได้อธิบายการทำงานของไวรัสที่ชื่ออาร์เธอร์ว่ามันจะสแกนความอ่อนไหวและสร้างความเสียหายในเกมนั้นๆ และราฟก็ได้ใส่ไวรัสตัวนี้ไว้ที่เกม Slaughter Race และในขณะที่วาเดลูปี้นั้นกำลังแข่งขันในเกมอยู่ วาเดลูปี้ก็ได้เห็นเงาที่คล้ายกับราฟซึ่งที่จริงแล้วเธอนั้นก็กะจะบอกราฟหลังเกมนี้จบ แต่ไวรัสกลับสแกนความอ่อนไหวของวาเดลูปี้ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และไวรัสก็ได้สร้างความเสียหายในเกม แต่เกมนี้ก็มีระบบป้องกัน โดยการที่มันนั้นจะ reboot เกมนี้เพื่อให้ตัวเกมกลับสู่ความปกติ ราฟที่ได้รู้ดังนั้นก็ได้เข้าไปเพื่อที่จะช่วยวาเดลูปี้ เพราะว่าวาเดลูปี้นั้นไม่ได้มีโค้ดที่เขียนจากเกมนี้ ซึ่งถ้าถูก reset นั้นตัวเธอก็จะหายไปทันที และหลังจากที่ราฟเจอวาเดลูปี้ในใต้กองซาก ราฟก็ได้ช่วยเธอจนทั้งคู่ออกมาจากเกมได้สำเร็จ วาเดลูปี้ก็ได้แต่โทษตัวเองเพราะคิดว่าเป็นความผิดของเธอ แต่แล้วราฟก็ได้สารภาพกับเธอว่าเขานั้นเป็นคนปล่อยไวรัสเข้าสู่เกมนี้เอง ซึ่งนั่นก็ทำให้วาเดลูปี้นั้นรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และเธอนั้นก็ได้เดินจากราฟไป แต่แล้วไวรัสก็ได้สแกนตัวราฟและได้พบค่าความอ่อนไหวถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไวรัสจึงก๊อปปี้ตัวราฟออกมาเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะสร้างความวินาศให้กับโลกอินเทอร์เน็ต และในขณะที่เธอเดินไปตามทางก็ได้เจอราฟเป็นจำนวนมาก ที่พวกมันนั้นกำลังจะจับตัวเธอ และหลังจากนั้นเธอก็ได้วิ่งหนีไปที่ ยู อาร์ แอล ที่ชื่อ No More No More ที่เห็นสถานการณ์นั้นเริ่มจะไม่ดี No More ก็ได้ปิดระบบและช่วยเหลือวาเดนูปี้ไว้ได้ ซึ่งในขณะเดียวกันราฟตัวจริงก็ได้เข้ามาที่ No More เหมือนกัน เพราะว่าราฟตามพวกร่างโคลนมาจนพอที่จะรู้ว่าเธอนั้นอยู่ที่นี่ ราฟก็ได้ถามกับ No More ไปว่าจะมีวิธีไหนบ้างที่จะจัดการไวรัสพวกนี้ และ No More ก็ได้บอกว่าให้พาพวกไวรัสไปยังอุโมงค์ปลอดไวรัส และต้องล่อพวกมันให้เข้าไปในนั้นให้ได้ทั้งหมดทุกตัว ซึ่งที่นั่นจะทำให้ไวรัสทั้งหมดหายไป ราฟได้ขอความช่วยเหลือจากเยสเพื่อที่จะพาพวกเขานั้นไปที่อุโมงค์นั่น ราฟก็ได้คิดวิธีเพื่อที่จะให้วาเดลูปี้เป็นตัวล่อให้พวกไวรัสนั้นตามเขามา แผนการนั้นก็ไปได้ด้วยดีจนพวกราฟโคลนนิ่งพวกนั้นต่อตัวกันและปัดยานที่ราฟนั่งอยู่ จนร่วงไปที่ตึกตึกหนึ่งแล้วก็ได้บอกให้วาเดลูปี้นั้นหนีไป และราฟโคลนนิ่งพวกนี้ก็ได้ต่อตัวกันจนเป็นราฟยักษ์ ราฟยักษ์และราฟตัวจริงก็ได้ต่อสู้กันอย่างสูสี ราฟก็ได้กระทืบยักษ์ราฟจนกระเด็นไปที่ตึกที่วาเดลูปี้นั้นหนีอยู่ และในขณะที่วาเดลูปี้นั้นกำลังตกจากตึก ก็เป็นยักษ์ราฟที่ช่วยวาเดลูปี้ไว้ได้ ราฟตัวจริงที่พยายามจะช่วยวาเดลูปี้อยู่นั้น ราฟยักษ์ก็ได้ตบราฟตัวจริงจนกระเด็นไปที่รถขนเมลของ Gmail แล้วราฟยักษ์ก็ได้ปีนไปข้างบนของตึก Google และด้วยความที่ราฟอยากไปช่วยวาเดลูปี้ ราฟก็ได้ขับรถขนเมลขึ้นไปเพื่อที่จะจัดการกับราฟจนราฟยักษ์นั้นเสียหลัก และหลังจากนั้นราฟก็ได้ช่วยวาเดลูปี้ไว้ได้ และในขณะที่ราฟตัวจริงสู้กับราฟยักษ์ ราฟตัวจริงก็ได้เสียท่า และกำลังจะโดนราฟยักษ์บีบให้ตายคามือ วาเดลูปี้ที่ได้เห็นราฟตัวจริงกำลังจะโดนจัดการ วาเดลูปี้ก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าเธอนั้นจะยอมทำตามทุกอย่างที่ราฟยักษ์นั้นต้องการ แล้วก็จะยอมไปกับราฟยักษ์ด้วยเช่นกัน และราฟตัวจริงก็ได้พูดเตือนสติราฟยักษ์จนราฟยักษ์ได้เข้าใจในสิ่งที่วาเดลูปี้เป็น ว่าตัวของราฟนั้นไม่อาจเป็นเจ้าชีวิตใครแม้แต่เพื่อนของตัวเอง เพราะไม่ว่าอยู่ที่ไหนเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ดี และราฟยักษ์ก็ได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง จนราฟยักษ์นั้นรู้สึกดี และก็ได้หายไปในที่สุด แต่นั่นก็ทำให้ราฟตัวจริงร่วงลงมาจากตึกสูง แต่ก็มีทุกคนที่ช่วยราฟขณะที่ร่วงลงจากตึก ไม่ว่าจะเป็น เจ พี ที่ใช้ยานมารับราฟแต่ก็ไม่สามารถรับไว้ได้เพราะราฟนั้นตัวใหญ่เกินไป แต่เหล่าเจ้าหญิงดิสนีย์ที่ได้เห็นเหตุการณ์ก็ได้มาช่วยราฟไว้ ซึ่งพวกเธอนั้นก็ได้ใช้ความสามารถของแต่ละคนจนทำให้ราฟนั้นปลอดภัย และหลังจากที่เหตุการณ์นี้ได้ผ่านไป ราฟและวาเลลูปี้นั้นก็ได้จากลากัน เพื่อที่วาเลลูปี้นั้นจะได้เข้าไปตามฝันของตัวเอง และส่วนราฟก็ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติในตู้อาร์เคด แต่ทั้งสองก็ได้คุยกันผ่านโลกอินเทอร์เน็ต แล้วก็ยังโทรนัดกันทุกครั้งที่มีวันหยุด ซึ่งทั้งสองก็ยังคงที่จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป แม้ว่าตัวของทั้งคู่จะอยู่ห่างกันก็ตาม และหนังก็ได้จบไป